ครับสวัสดีนะครับนะเจอกันเช่นเคยครับนะสายงาน มินิซีเอ็นซีกัดไม้นะครับ ช่องสบาย Channel โดยครูสถาปนา ยังเช้าอยู่เลยครับยังไม่ตื่น <laughs> มาครับวันนี้ นี่ไม้ครับ กัดเป็นป้ายครับพี่น้อง นะครับ เหมือนเดิม เครื่อง KM 125250นะครับ แล้วก็โปรแกรมแอป Spy เรานะครับ เนี่ยยังไม่เปิดเลย <laughs> เอามัด3ดูมัด3ไปก่อนแล้วนะ โปรแกรม แอป Spy นี่ครับวันนี้งานวันนี้นะครับ เป็นวันนี้ใช้แบบเป็นร่อง V-bit นะครับใช้ร่อง V-bit เบสดูก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับงานวันนี้นะครับมีไก่ด้วยหนึ่งตัว <laughs> ก็อยากได้ไก่ก็จัดไก่ให้หนึ่งตัววันนี้ ลุยกันเลยครับ นะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ครับนะตัวอักษร เล่นสมืดคำเลย นะครับ มาดูนะครับก็ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ CNC ต่อไปขั้นตอนก็คือ การทำสีนะครับ เราต้องทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยนะครับให้สวย ตัวนี้คือป้ายที่เรากัดเสร็จแล้วนะครับนี่ ต่อมาเราก็จะมา เก็บเนี่ยนะครับ เก็บขอบแต่งขอบให้มันสวยนะครับ เอาส่วนที่มันเกินนี่ออกนะครับ การแต่งขอบผมก็จะใช้ ใบเจียหลังอ่อนนะครับใบเจียหลังอ่อนเบอร์60นะครับเบอร์60เอายี่ห้ออะไรก็ได้ครับเหมือนกันหมด แต่งขอบด้วยครับ นะเราขัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ขัดขอบขัดอะไรออกนะครับนะ ขัด ด้านหลังด้วยนะครับนะขัดด้านหลังนิดหน่อยพอนะครับไม่ต้องเยอะ นะขัดขอบไม้ นี่ ขอบไม้นี้เราก็ขัดเรียบร้อยนะครับ ขัดได้หมดเลย ต่อมานะครับ งาน ผิวนะครับ ผิวนี้เราจะใช้ เครื่องขัดกระดาษทราย นะครับทำการเก็บนะครับอย่างตัวนี้ผมใช้ เบอร์2กระดาษทรายเบอร์2นะครับ นะถ้ามันหยาบมากๆก็อาจจะใช้กระดาษทรายหยาบเพิ่มหน่อยหนึ่ง ขัดให้มันเรียบนะครับตอนนี้มันเป็นอย่างตัวนี้เครื่อง CNC ผมมันเอียงใช่ไหมนี่มันเอียงมันเป็น step เขาเรียกมันเอียงนะครับ อ่ะมาขัดกันดู เราขัดผิวไม้เสร็จแล้วนะครับนะแต่งให้มันสวยนะครับอารมณ์ต่อเรียบร้อยต่อมาก็ สีย้อมไม้ นะครับ ส่วนแปรงนี่ก็ต้องใช้แปรงอย่างดีนะครับ ใช้แปรงราคาถูกไม่ได้นะครับ ทาทับไปเลยครับเดี๋ยวสีมันทาทับได้นะครับ ไม่มีปัญหา สีย้อมไม้แล้วก็ใช้อยากเข้มก่อนนะครับแต่ถ้าเข้มก็ดีนะครับอย่างผมนี่ใช้สีไม้สัก สีไม้สักนะครับ มันก็ต้องทาทั้ง ด้านหน้าด้านข้างนะครับต้องใช้เวลานิดนึงสีย้อมไม้ งานกัดไม่ยากครับไม่ยากงานสีใช้เวลา ทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะครับให้มันแห้ง หลังจากนั้นผมจะมา ใส่ทาสี นะครับเหลืองอะคริลิกแลกเกอร์ นะครับสีนี้มันก็จะขึ้นหน่อย นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ สบายสบาย นะครับทาลงไปนะครับสีเหลืองนี่มาสัก3 รอบนะครับ รอบแรกเราทานี่มันก็จะเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมันจะ บางๆอยู่นะครับ แปรงนะครับสำคัญครับแปรง ตัวนี้ก็ทาสีทองทับนะครับหลังจากที่เราทาสีรองพื้นเหลืองแล้ว ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะครับสีทอง ถ้าเราทาเลยนะ ต้องทาสีเหลืองก่อน ตัวนี้เราก็ลงสีเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ทั้งตัวหลักตัวรองแล้วก็รูปไก่นะครับต่อมา เราก็จะเคลือบไม้นะครับเคลือบป้ายเราให้มันเงานะครับตอนนี้มันยังดูไม่เงานะครับแต่เวลาเราถ่ายรูปมานี่มันเหมือนเงานะครับ ต่อมาเราก็จะใช้ โพลียูรีเทนนะครับผมก็จะใช้โพลียูรีเทน TOA T4000 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีใสนะครับ อันนั้นเวลาการผสมก็จะต้องใช้กับทินเนอร์เบอร์ 41 นะครับทินเนอร์มีผลอะไร ถ้าเราใช้ทินเนอร์ไม่ถูกเบอร์นะครับเนี่ย สีที่เราทาไปแล้วเนี่ยนะ มันก็จะ หลุดออกมันก็จะละลายนะครับมันก็จะละลาย อันนั้นก็ระวังให้ดีตัวนี้เรื่องของการใช้ทินเนอร์นะครับ แป้งก็ต้องหาตัวดีนะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็หยอดกาวตราช้างนะครับอย่าให้ขนมันหลุดขนมันร่วง นั่นจะเป็นการเคลือบเงาไม้นะครับ อย่าไปทานานนะครับสีมันจะออก ถ้าเราลงเยอะๆนี่สีก็มีโอกาสละลายติดออกมานะครับ หลังจากที่เราทาไอ้โพลียูรีเทนแล้วก็จะประมาณขนาดนี้นะครับนะ ทารอบเดียวพอแล้วนะครับ หรือจะสองรอบก็ได้ นะแต่ผมก็จะทารอบเดียวนะครับก็จะเงาแล้วนะทีนี้ มันจะเหลืออยู่ด้านหลังนะครับ ที่เรายังไม่ได้ทำ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูด้านหลัง นี่ ด้านหลังนะครับเรายังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม นะครับ ยังเป็นไม้อยู่เลย นะตัวนี้ ผมก็จะทาด้วย สีวานิชนะครับสีทาเรือวานิชภายนอก ไปดูกันเป็นยังไง นี่น้ำยาวานิชนะครับที่ผมผสมแล้ว ทินเนอร์เบอร์21กับวานิชวานิชก็จะมี ภายนอกกับภายในนะครับทีนี้ผมใช้แบบภายนอกที่9500วานิช นะครับ หรือว่าสีทาเรือ ด้านหลังแล้วก็เก็บด้วยสีวานิชนะครับผมจะไม่ใช้โพลียูรีเทนเพราะว่ามันจะเปลืองนะครับ สีวานิชเวลาทามันก็จะ เงาๆนะครับ เราจะไม่ทาด้านหน้าเพราะว่ามันมีตัวอักษรนะครับมันจะลงไปใน สีที่เราทาแล้วนะครับต้องให้มันหมองไม่ชัด แต่ถ้าทาด้านหลังนี่ง่ายเลยนะครับมันไม่มีตัวหนังสือมีตัวอักษรนะครับทาได้สบายเลย กันปลวกได้อย่างดีนะครับ